สวัสดีค่ะเก๋นะคะอัชราปู่มีค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Advanced Exchange Technology จำกัดหรือเราเรียกตัวของเราเองว่า PAC นะคะสำหรับตัว PAC เองเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะทางด้านงานระบบปรับอากาศและก็ระบบทำน้ำร้อนประหยัดพลังงานนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ค่ะอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแอร์แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนที่ไม่เหมือนใครนะคะตัวที่1ค่ะ PAC Cleanergy นะคะเครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของบริษัทนะคะเป็นตัวที่สามารถทำความร้อนได้โดยเอาความร้อนเหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศมาทำน้ำร้อนโดยไม่ทำให้ไม่เกิดการใช้ไฟฟ้ากับเครื่องทำน้ำร้อนแต่อย่างใดและช่วยลดค่าไฟของเครื่องปรับอากาศอีกด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ PAC Cool Temper เครื่องปรับอุณหภูมิสระว่ายน้ำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยตอบโจทย์ลูกค้านะคะที่มีความต้องการที่จะใช้สระอุ่นนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาในฤดูหนาวหรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่ต้องการการพักผ่อนที่บางทีอาจจะประสบปัญหาน้ำเย็นเกินไปนะคะไม่สามารถลงเล่นได้ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ลูกค้าแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยเช่นกัน ต่อมาค่ะ PAC Clean ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเล็กๆของเรานะคะที่ยอดขายไม่เล็กเลยทีเดียวตัวนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศค่ะซึ่งเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะโดยอาจจะไม่ต้องจ้างช่างแอร์เนี่ยเข้ามาทำการ maintenance แอร์ได้ด้วยในการช่วยตัวเองได้เบื้องต้นนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนทำงานยุคใหม่อย่างพวกเราในปัจจุบันเลยทีเดียวนะคะทั้งหมดนี้ค่ะคือผลิตภัณฑ์ของ PAC ที่เป็นไฮไลท์ของเราในปัจจุบันนะคะต้องเรียนว่า PAC เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็น niche นะคะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงดังนั้นเนี่ยช่องทางหนึ่งที่เราทำการตลาดเนี่ยคือ online marketing ซึ่งโซเชียล Media marketing เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำการตลาดโดยส่วนใหญ่นั้นเราจะทำผ่าน Facebook นะคะดังนั้นเนี่ยเรามองว่าโซเชียล Media เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เจอกับลูกค้านะคะแล้วก็ทำให้เกิดยอดขายให้กับองค์กรและที่สำคัญค่ะก็จะเป็นการที่นำเสนอไปถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรงที่เขาต้องการและสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆนี้เราเองเนี่ยก็ สมัครมาหลายรอบนะคะซึ่งรอบนี้ก็เป็นปีที่3แล้วมั้งคะถ้าจำไม่ผิดก็คาดหวังว่าปีนี้เนี่ยถ้าได้ทางคณะกรรมการได้รับคลิปวิดีโอเนี่ยก็อาจจะสนใจในตัวเราแล้วก็ ให้โอกาสเราในการเข้าไป ทำเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องนี้สัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและนำมาปรับใช้กับองค์กรเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณมากค่ะ